มหาบทกวีภูมิใจเสนอ มหากาพย์ The Boy เดี๋ยวนะกูหลอนเสียงตัวเองพูดไปพูดมาเนี่ยชักเสียวหลังแล้วเอาใหม่เอาใหม่5 4 3
อีคิวซัง ครับผม
มหาบทกวีภูมิใจเสนอมหากาพย์ The Boy ตุ๊กตาซ่อนผี เนื้อหานี่มีการเปิดเผยและก็ต้องขออภัยสำหรับคำที่สุภาพเกินไปนะครับ เอแวนสาวสุดสวยผู้ดีอเมริกัน เธอรับงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และตอนนี้ก็มีคนจ้างให้เธอมาดูแลเด็กในอีกเมืองหนึ่งในระหว่างเดินทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมึงไอ้ลุงไปจ้องนมเขาอีก นี่ฮะทางเข้าบ้าน โอ้โห แค่ทางเข้าบ้านก็โคตรน่ากลัวแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูบ้านกัน แม่งก็หลอนพอกันนะฮะ จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปในบ้านครับคุณผู้ชม โอ้โห มึงจะหลอนไปถึงไหนเนี่ย โคตรวังเวงฮะ แล้วจู่ๆบ้านเนี่ยก็เริ่มที่จะมีเสียงดังตึงตังตึงตังครับคุณผู้ชม นางเอกเนี่ยก็เรียกว่ามีคนอยู่ไหม ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เธอก็ทำการขึ้นไปบนบ้าน เข้าไปในห้องห้องหนึ่งฮะ ของเล่นเด็กเนี่ยเพียบ ในขณะที่เธอกำลังดูและหยิบจับอย่างเพลิดเพลิน
สวัสดีครับ
พ่อมึงตกใจเบิดปรากฏว่าเป็นแค่เด็กส่งของฮะคุณผู้ชม คือพ่อหนุ่มเนี่ยแกมาส่งของในบ้านหลังนี้ทุกๆอาทิตย์ เธอก็หัวเราะกลบเกลื่อนความกลัวฮะ พ่อหนุ่มเนี่ยก็ชักชวนไปถึงจัดของนะฮะ แล้วก็พาไปสำรวจห้องต่างๆ
เล่นไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ในขณะที่เธอจัดกันจัดของเนี่ยไอ้หนุ่มก็เริ่มทำการที่จะจีบเธอ
ค่ะ เพิ่งมา อังกฤษเป็นครั้งแรก
โอเคผมขอเดานะ
มุกแบบควายๆเขาบอกว่าตระกูลเขามียานทิพย์สืบทอดกันมาสามารถที่จะทำนายทายทักรู้ชะตาชีวิตของคนได้โดยปกติการทำนายมันต้องดูลายมือ
แคลิฟ
หรือไม่ก็ดูวันเกิดถูกไหมฮะ แต่พ่อหนุ่มนี่ครับ
โอเค คุณทำนายอะไรคะ
หมากฝรั่ง
ไอ้บ้ามาฝรั่งพันพ่องทำนายได้อะเขาก็ชมเธอนะฮะว่าเป็นคนใจดีเหมาะแล้วที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก นางเอกก็ถามว่าเด็กที่เธอต้องมาดูแลเนี่ยเป็นยังไงพ่อหนุ่มนี่ฮะถึงกับตะกุกตะกักอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วในขณะนั้นเจ้าของบ้านก็ได้เข้ามาสักทีหนึ่งนางเอกเนี่ยก็ทักทายแต่ยายแก่นี่ครับถามขึ้นเลยว่ารองเท้าเธอหายไปไหน นางเอกก็งงสิครับเอ้ากูก็ถอดไว้หน้าบ้านมึงไง แต่ปรากฏว่าหายครับคุณผู้ชม คุณนายก็บอกว่าลูกเขาเนี่ยเป็นคนขี้เล่น เดี๋ยวก็เอามาคืน แล้วคุณนายนี่ก็พาไปหาลูกชายเธอนะฮะปรากฏว่าก็เป็นตุ๊กตาโง่ๆตัวหนึ่งที่นั่งเป็นคุณชายอยู่บนเก้าอี้ราคาแพง
คือลูกชายของเรา
นางเอกเห็นเนี่ยเธอก็หัวเราะใส่สิครับคุณผู้ชม
หัวเราะเชี่ยอะไร
แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ตลกด้วยนะฮะ อย่าบอกนะว่าที่มึงทำเสียงติงตัง เอารองเท้าเข้าไปซ่อน ฝีมือมึง อย่านะอย่าหลอกกูนะไอ้สัสจากนั้นพ่อหนุ่มส่งของเนี่ยก็ทำการทักทายตุ๊กตา มันก็ทำให้คุณนายเนี่ยพอยิ้มยิ้มได้บ้าง แต่นางเอกเนี่ยก็ยังเซ่อแดกไม่หายฮะ พอนางเอกได้สติตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชิบหายแล้วนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย เธอก็ไปทักทายตุ๊กตาเช่นกันนะฮะ จากนั้นคุณนายเนี่ยก็ได้พาเธอไปแนะนำกิจวัตรประจำวันวิธีการดูแลตุ๊กตาราวอย่างกับคน
ความคับในด้าน ไม่ใช่เด็กทารก บรามส์เรียนหนังสือวันละ3 ชั่วโมง
มึงเรียนหนังสือด้วยเหรอวะ
ฉันไม่รู้ว่าบรามจะเป็นยังไงถ้าไม่มีดนตรี
มึงฟังดนตรีด้วยเหรอวะเนี่ย
มัน
โอ้โห เพลงบอลอดแตกไล่สัตว์ไม่มึงจะหลอนไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับคุณผู้ชม เด็กผู้ชายก็ต้องฟังเพลงแนวนี้ จากนั้นลุงแกเนี่ยก็ได้พานางเอกไปหน้าบ้าน พร้อมกับเปิดใจให้นางเอกฟัง ไม่ว่าภายนอกเขาจะเป็นยังไง เขาก็คือลูกชายของเรา เป็นแก้วตาดวงใจ ใช่ครับ นางเอกก็คงนึกในใจแก้วตาดวงใจกับผีดิ วันแรกของนางเอกเนี่ยก็ได้จบไป พอตกดึกเธอก็ได้คุยกับพี่สาวพูดความในใจว่า นี่พี่บ้านหลังนี้แม่งโคตรน่าขนลุกเลย แม่งอยู่กลางป่าไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีไวไฟและให้มาเลี้ยงตุ๊กตาบ้าบออะไรนั่นอีก คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม ก่อนที่เธอจะมานี่เนี่ยผัวเก่าเธอชอบทำร้ายร่างกาย จนถึงขั้นขึ้นทรงขึ้นศาลนี่จึงเป็นเหตุผลที่เธอเนี่ยต้องการเงินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช้าวันต่อมานางเอกก็แอบเห็นคุณนายเนี่ยดุด่าว่าตุ๊กตา คือแม่งเข้าของกระจัดกระจายครับคุณผู้ชม ซึ่งความจริงเนี่ยมันกระจายได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณนายเนี่ยก็ได้บอกกับนางเอกนะว่า พวกเราจะไปเที่ยวกันฝากดูแลลูกชายฉันด้วยนะแล้วทำไมมึงไม่เอาลูกชายมึงไปด้วยวะเนี่ย แต่ก็อย่างว่าครับ ถ้าไม่มีเหตุผลงี่เง่าเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นผีเดี๋ยวผมแก้ให้ เราจะไปเที่ยวกันฝากดูแลลูกชายฉันด้วยนะ คุณก็เอาลูกชายคุณไปด้วยสิคะ เอางั้นก็ได้ กูอยากให้มันจบแบบนี้มากเลย แต่ความจริงมันไม่ใช่นะสิ แล้วตาลุงนี่นะฮะก็เอาตารางกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยให้กับนางเอกปฏิบัติกับตุ๊กตาอย่างเคร่งครัด แต่พอพวกเขาไปเนี่ยนางเอกก็ได้เห็นหน้าตุ๊กตา อดไม่ไหวครับ แม่งชวนขนลุก เธอก็เลยเอาผ้าคลุมเนี่ยคลุมหน้ามันซะเลย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดครับคุณผู้ชม พอนางเอกเดินผ่านมาเนี่ยแทนที่ผ้าจะคลุมใช่ไหมฮะ แต่แม่งหลุดออกเฉย ทั้งที่แถวนั้นเนี่ยก็ไม่มีลม แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจกฎเกณฑ์บ้าบออะไรนั่นนะฮะ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละฮะ ในขณะที่เธอนอนอยู่เนี่ยแม่งเจอดีเสียงเด็กแม่งร้อง พูดเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่เคยดู นี่ผมดูเป็นฉากๆแล้วก็มาพากย์สดๆเลยนะฮะ ไม่เชื่อหัวนม กูยังมีอารมณ์มาแวะกามอีกเนาะ เอาเทียนไปด้วย มันมาจะได้สาดใส่หน้ามัน ฝนฟ้าแม่งก็ช่างเป็นใจซะเหลือเกิน รูปภาพครอบครัว นี่น่าจะเป็นไอเด็กนั่นแน่เลย อย่านะมึงอย่านะ กูฟ้องหมอปลานะเฮ้ย อย่านะอย่านะ โอ้โหครับคุณผู้ชม แม่งความฝัน แล้วเธอก็ลุกไปดูตุ๊กตานะฮะ สิ่งที่แปลกเนี่ย มันเปลี่ยนท่ามาเป็นท่านั่งครับ แล้วก็ร้องไห้อย่างเห็นได้ชัด แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นน้ำรั่วจากเพดานครับคุณผู้ชม ทั้งเธอทั้งผมเนี่ยก็คิดไปเองนะครับตอนนี้เนี่ย แล้วผ่านไป 2-3 วัน เธอก็อยู่คนเดียวอย่างเปลี่ยวหัวใจ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นพ่อหนุ่มส่งของก็ได้มา เขาก็ได้เล่าเรื่องราว คือเมื่อ 20 ปีก่อน มันมีเหตุการณ์ไฟไหม้และลูกชายเขาเนี่ยออกมาไม่ทันก็โดนไฟคลอกการใช้ชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็ได้เลี้ยงตุ๊กตานี่มา 20 กว่าปีแล้วแม่งน่าไปออกรายการเรื่องจริงผ่านจอว่ะต่อมาเธอเนี่ยก็ได้ไปอาบน้ำนะครับแต่แม่งก็มีบางอย่างโคตรหลอนเกิดขึ้นในขณะที่เธอเนี่ยไม่ระวังตัวมีบางอย่างเนี่ยมาดึงเสื้อผ้าเธอดึงสร้อยเธอไปเธอถึงกับงงพอเดินเดินไปเนี่ยแม่งยิ่งงงหนักบันไดทางขึ้นเนี่ยมันลงมาเองเฉยด้วยความขี้เสือกหรืออยากรู้ความจริงเนี่ยเธอก็ได้ขึ้นไปดูให้มันรู้เรื่องแต่พอเธอขึ้นไปเท่านั้นแหละบันไดทางขึ้นแม่งปิดเองเฉยครับเธอเนี่ยก็พยายามที่จะงัดออกไปนะฮะแล้วจู่ๆเธอก็ได้เห็นเงาคนพอเธอเห็นเนี่ยก็สลบกลางอากาศครับซึ่งความจริงเนี่ยมันเป็นแค่หุ่นรองเสื้อโอ้โห บ้านนี้สร้างเป็นปราสาทจะทำให้กูเป็นปราสาทจริงๆแล้วเนี่ยและบันไดทางลงเนี่ยมันก็เปิดเองเฉยแต่สิ่งที่มันพิลึกเนี่ยห้องแม่งเละครับอย่างก็โจรเนี่ยมารื้อบ้านนางเอกก็ยังไม่คิดนะฮะว่าเป็นฝีมือของเจ้าตุ๊กตาคิดว่าเป็นโจรเธอก็ได้ติดต่อให้พ่อหนุ่มส่งของเนี่ยมาช่วยเหลือเขาก็ได้มาดูรอบๆบ้านนะฮะแต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่ามันมีวันหนึ่งเป็นวันเกิดของตุ๊กตาผมได้เข้าไปส่งของเห็นคุณนายนั่งเล่นแกะของขวัญกับตุ๊กตาแล้วลุงนั่นก็นั่งดื่มเมาพึมพำกับตัวเองพอผมจะกลับเขาก็ชวนให้ผมดื่มเป็นเพื่อนผมก็ไม่อยากขัดศรัทธาเพราะว่ามันเป็นของฟรี เขาก็พยายามที่จะพูดคุยเรื่องทั่วไปจนผมรวบรวมความกล้าและถามว่า ลูกชายของคุณตัวจริงเป็นยังไง แล้วเขาก็มองหน้าผม ด้วยแววตาที่ใจสลาย ทำผมรู้สึกผิดที่ถามออกไปเขาพูดคำเดียวว่าแปลกกล้องมันก็ได้แพนไปหาตุ๊กตานั่นแปลว่าเขากำลังสื่อให้เรารู้ตุ๊กตาเนี่ยได้แอบฟังเขาสองคนคุยกันพอตกดึกครับคุณผู้ชมนางเอกเนี่ยก็ได้มาแปรงฟัน นางเอกสงสัยว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินผ่านครับแหมมันก็กี้สงสัยจังเนาะ ทำไมวะ มีอะไร อย่าบอกนะว่า กระดาษกระจายเพียบ อย่าบอกนะมึงทำไอเด็กเป็ด อย่าจ้องกลัวคนดูเฮ้ยอย่า โอ้อีกแล้วครับคุณผู้ชมแม่งฝันอีกแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยพอเธอตื่นขึ้นมาแม่งเจอของจริงเว้ยนางเอกเนี่ยไปเปิดประตูปรากฏว่ารองเท้าที่หายไปวันแรกมันได้กลับคืนมาแล้วเธอก็ไปดูตุ๊กตานะฮะ เชี่ยตุ๊กตามันเปลี่ยนท่านั่ง มึงทาครีมอะไรเนี่ยขาวจังเนาะ กระดาษกฎเกณฑ์ต่างๆวางอยู่ข้างๆอีกอย่าบอกนะไอ้ผีมึงทำอะว่าใช่มึงนั่นนะวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งล็อกล็อกล็อก โอเคโทรโทรศัพท์โทรด่วนเลย
ไม่
ไม่มีสัญญาณอีกกู งานงอก เฮ้ยโทรศัพท์รับ
ฮัลโหล นั่นใครนะ
เชี่ยเสียงเด็ก โอ้ยเล่นพ่อสิ
นั่นใครนะ
กฎมันมีไว้แหกไว้เด็กเป็ด
พระเจ้าช่วย
แล้วจากนั้นครับก็มีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คือแซนด์วิชที่นางเอกชอบเนี่ยมันมาอยู่หน้าห้อง แล้วเธอก็เข้าไปดูตุ๊กตา เห็นได้ชัดว่าไอเด็กนี่มันก็เปลี่ยนท่านั่งไปเรื่อย มันทำให้นางเอกเนี่ยคิดว่าไอตุ๊กตาเนี่ยมันมีชีวิตจริงๆ เลยโทรไปหาพ่อหนุ่มส่งของให้มาดูอภินิหารแห่งความเจนจัดของไอตุ๊กตาเป็ดนี่นะฮะ โดยการเอาชอล์กเนี่ยมาวาดรอบๆตัวตุ๊กตา พร้อมกับบอกตุ๊กตาว่าถ้ามึงมีชีวิตจริงๆเนี่ยมึงช่วยโชว์ให้กูรู้หน่อยว่ามึงของจริง พอปิดประตูเท่านั้นแหละครับ แล้วสักพักมาดูใหม่ ปรากฏว่ามันย้ายตัวเองไปอยู่ที่อื่นจริงๆฮะโคตรน่าเหลือเชื่อ ในขณะเดียวกันคุณนายและผัวของเธอเนี่ยก็เขียนจดหมายสั่งเสียก่อนที่จะฆ่าตัวตาย แล้วแน่นอนนางเอกเนี่ยก็เริ่มปฏิบัติกฎเกณฑ์กับตุ๊กตาอย่างจริงจัง มันมีวันหนึ่งครับจู่ๆผัวเก่าเธอเนี่ยก็เข้ามาไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง พร้อมกับบอกว่าจะพาเธอกลับบ้าน ในคืนนั้นนางเอกเนี่ยก็ขอร้องตุ๊กตาว่าฉันจะไม่ไปไหน แต่ว่าเธอต้องช่วยฉันนะ ตุ๊กตานะฮะก็เริ่มโชว์อัศจรรย์งามสร้าง ผัวเก่าเธอตื่นขึ้นมาปรากฏว่ามันมีรอยเลือดเนี่ยเขียนอยู่บนผนังไล่ให้ออกไป มันทำให้เขาเนี่ยโคตรโมโหนางเอกครับ นางเอกเนี่ยก็ไม่รู้เรื่อง มันก็ตะคอกใส่นะครับ ถ้าไม่ใช่คุณเนี่ยเป็นตุ๊กตาด้วยยังไง จังหวะนั้นที่มีเสียงโวยวายเนี่ยพ่อหนุ่มส่งของก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเกลี้ยกล่อม แต่ผัวเก่าเธอเนี่ยก็อาละวาดใหญ่ จับตุ๊กตาฟาดหัวแตกกระจายครับคุณผู้ชม แล้วสักพักเนี่ยก็มีเสียงตึงตังตามผนัง ปรากฏว่าก็มีคนใส่หน้ากากเนี่ยโผล่เข้ามาเล่นงานทุกคนแม่งตัวโคตรใหญ่ แสดงว่าที่ผ่านมาที่มันมีเรื่องราวบ้าบออะไรมากมาย เป็นเพราะมันที่แฝงตัวอยู่นั่นเอง นี่ฮะคุณผู้ชม เสื้อสร้อยข้อมือกำไลของนางเอกเนี่ยอยู่ห้องรับมันหมด จากนั้นมันก็ขอร้องนางเอกว่าให้อยู่กับมัน ด้วยความกลัวนางเอกเนี่ยก็หนีสิครับรอเชี่ยอะไร แต่แล้วเธอเนี่ยก็กลับไปดุด่าว่าไอเด็กนั่นให้นอน มันก็เด็กจริงๆนะครับก็เชื่อฟังฮะไปนอนเฉยนางเอกเนี่ยได้จังหวะเอาเหล็กเสียบเข้าจังๆครับคุณผู้ชม จากนั้นเธอก็ได้ไปช่วยเด็กส่งของแล้วก็ขับรถหนีกันในตอนจบส่วนในบ้านเนี่ยก็มีคนกำลังประกอบตุ๊กตาที่มันแตกนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นไอเด็กนั่นนั่นแหละครับแล้วนี่ก็คือมหากาพย์ The Boy ตุ๊กตาซ่อนผี ซึ่งความจริงเนี่ยแม่งไม่มีผีเชี่ยอะไรเลย แค่คนที่เสียสติมาทำให้เรื่องเนี่ยมันชิบหายวายป่วง ผมเห็นว่ามันมีภาค 2 นะครับ ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะทำมันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีผีหรือเปล่า หรือจะเป็นพวกเสียสติอีกกันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดให้มันหมดทุกอย่าง และอย่าลืมกันนะครับ มหาบทกวี